สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ครับก็วันนี้นะครับมีอีกหนึ่งแอปนะครับผมเป็นแอปเก่านะครับผมมาอัปเดตนะครับผมก็แอปตัวนี้นะครับ มันเคยมีปัญหาอยู่พักนึงนะครับผมเล่นไม่ได้ดูวิดีโอไม่ได้ครับผมถอนเงินก็ไม่มีลิงก์ให้ถอนเงินนะครับคลิกเข้าไปที่ลิงก์เก่าก็ถอนไม่ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเจ้าแอปตัวนี้นะครับผมก็กลับมาทำงานปกติแล้วนะครับมีลิงก์ถอนเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เหมือนกันนะครับสำหรับลิงก์ถอนเงินนะครับผมก็เล่นกันได้นะครับผมเป็นเกม จรวดนะครับผมยานอวกาศยิงจรวดนะครับก็เล่นง่ายดีนะครับผมสนุกด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมใต้คลิปวิดีโอนะครับผมพร้อมลิงก์ถอนเงินด้วยนะครับแล้วก็ฝากรหัสแนะนำด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เหมือนกันนะครับก็คลิกเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ก็สำหรับเจ้า แอปตัวนี้นะครับ ก็ก่อนจะเข้าในแอปนะครับก็ฝากช่อง Money Free ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ขอบพระคุณจริงๆครับสำหรับ เพื่อนๆคนที่กดให้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับผมในเกมตัวนี้นะครับว่ามันกลับมาอัปเดตเล่นได้ยังไงแล้วบ้างนะครับผม เข้ามานะครับผม อย่าให้ล็อกอินก่อนนะครับ มันมีอยู่สองช่องช่องทางนะครับผมก็ Facebook นะครับกับ Google นะครับเมื่อเข้ามาเสร็จแล้วนะครับผมก็ เมื่อเข้ามาจะเจอหน้านี้เลยนะครับก็ให้ทุกคนนะครับ มาที่รูปคนกับเพชรนี่ก่อนนะครับ ก็คลิกเข้าไปกันเลยนะครับ ครับก็เข้ามาเสร็จนะครับผมมันจะมีนะครับผมให้เราล็อกอินนะครับ สองช่องทางนะครับเหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับผมก็ตรงนี้นะครับมีช่องอยู่สองช่องนะครับ Facebook กับ Google นะครับเลือกได้เลยนะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมส่วนตัวผมก็ Google อีกแล้วนะครับผม ก็ล็อกอินเสร็จนะครับหรือว่าก่อนล็อกอินก็ได้นะครับผม มีช่องอยู่ตรงนี้นะครับผมใส่รหัสแนะนำนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ C R C I H นะครับ T A T A Z นะครับผมฝากด้วยนะครับถ้ามีของคนอื่นก็ใส่ของคนอื่นก็ได้นะครับไม่เป็นไรของผมไว้ทีหลังก็ได้ครับผมก็เคยใส่ให้ผมก็ขอบพระคุณจริงๆครับผม ครับก็ใส่เสร็จล็อกอินเสร็จนะครับก็ออกมาหน้านี้เลยนะครับผมก็มีเมนูอะไรบ้างนะครับผมก็ตรงนี้นะครับให้เราเก็บแต้มเมื่อเราเล่นถึงด่านถึงด่านทุกด่านนะครับผมมีกำหนดไว้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ spin spin ก็ฟรีหนึ่งครั้งนะครับในหนึ่งวันนะครับผมก็อีกสี่ครั้งก็ต้องดูวิดีโอนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้นะครับ มันก็เปิดมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะครับแต่ว่ามันมีปัญมีปัญหาอยู่นะครับผมของคนอื่นไม่รู้เป็นไหมนะครับแต่ของผมมันเป็นนะครับดูวิดีโอไม่ได้นะครับคลิกเข้าไปลิงก์ถอนเงินนะครับลิงก์มีปัญหานะครับแก้ไขอยู่นานแล้วนะครับพอสมควรก็ผมไป ค้นหามานะครับก็เจอลิงก์ใหม่นะครับผมถอนเงินสำหรับเว็บตัวนี้นะครับก็กลับมาอัปเดตแล้วนะครับผมเล่นแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่เล่นอยู่แล้วนะครับต้องมาเริ่มหนึ่งใหม่นะครับผม ก็นี่ของผมก็มาเริ่มหนึ่งใหม่หมดหมดเลยนะครับผมก็การผสมเครื่องบินนะครับ เล่นก็อย่างนี้เลยนะครับผมคลิก ผสมเครื่องบินง่ายๆครับผม เราจะเอาแต้มตรงไหนมาผสมนะครับก็เหรียญ coin ตรงนี้นะครับ เหรียญ coin นี่นะครับผมเก็บได้จากเราเล่นเครื่องบินนะครับผมไปยิงเครื่องบินนะครับเดี๋ยวผมพาไปเล่นให้ดูสักหนึ่งตานะครับก็คลิกเข้าไปนะครับสตาร์ท ก็นี่นะครับเล่นง่ายดีนะครับผมสนุกด้วยครับเล่นได้นะครับผมพลังหมดก็เราดูวิดีโอเอาพลังเพิ่มได้นะครับนี่ก็เก็บเกราะนะครับผมเกราะ ก็เล่นง่ายดีนะครับ เดี๋ยวการถอนเงินนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับผมการถอนเงินต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเกือบจบด่านแล้วนะครับ ขอไปด้วยนะครับหากคลิปนี้ยาวเกินไปนะครับผมก็ ผมลองเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าอ่าเกมนี้นะครับมันกลับมาเล่นได้ปกติแล้วนะครับว่าดูวิดีโอได้แล้วปกติเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับเราจะเอาเหรียญเพิ่มก็คูณสามอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ มันดูวิดีโอไม่ได้อยู่พักนึงครับผมมันขึ้นรหัสอ่า อะไรแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับมีรหัสอะไรแปลกๆไม่รู้นะครับผมมันกดปุ๊บมันดูไม่ได้เลยนะครับผม ก็นี่ดูได้ปกติแล้วนะครับก็ ถอนเงินได้ปกติเหมือนกันนะครับผมผมก็ไปดูช่องต่างประเทศมาแล้วนะครับ อ่า เขาถอนแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าแอปตัวนี้นะครับที่เขากลับมาอัปเดตนะครับแล้วก็ แต้มของเขามีอยู่แล้วนะครับมันไม่หายนะครับแต้ม แต้มตรงนี้นะครับเอาไปถอนนะครับเพชรนะครับไอเหรียญ coin นี่ถอนไม่ได้นะครับผมส่วนตรงนี้พลังนะครับ ก็มีไม่มากนะครับผมสำหรับเจ้าแอปตัวนี้ครับก็ตรงนี้นะครับให้เราไปซื้ออ่าเครื่องบินนี่แหละครับผมก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมส่วนตรงนี้ก็เหรียญ coin ที่เราจะอ่าเอาเครื่องบินมาผสมกันนะครับก็อย่างนี้นะครับผสมเสร็จนะครับผม เพชรนะครับผมเราจะได้จากการผสมเครื่องบินก็มีนะครับการยิงจรวดก็มีห้าด่านจะมีหนึ่งครั้งนะครับผมได้เพชรมานะครับ แต่ตรงนี้นะครับผสมเครื่องบินได้เลเวลหนึ่ง ได้หนึ่งเลเวลนะครับจะได้เพชรหนึ่งครั้งนะครับถ้าผสมนะครับเหมือนผสมหนึ่งเสร็จแล้วก็ไอ้สองก็ได้อีกนะครับผมเพชร เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่สามสามสาม สี่เดี๋ยวผมต้องหาสี่ก่อนสี่ไม่มีทีนะครับ สี่สี่สอง สองสาม อ่าผสมสาม นี่นะครับเพชรจะได้อย่างนี้นะครับอ่าเมื่อเราผสมห้าเองนะครับเป็นเลเวลต่อไปนะครับผมก็ confirm นะครับจากคูณสองก็คูณนะครับ หกสิบนะผมขอไม่คูณก่อนเดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะไปแล้วนี่นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูการถอนเงินกันก่อนดีกว่านะครับ ครับของผมก็ได้เข้าสู่ระบบของลิงก์ถอนเงินไว้แล้วนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังเพิ่งเล่นนะครับที่ยังไม่เข้าสู่ระบบลิงก์ถอนเงินลิงก์ใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับคลิกเข้ามาก็ login เหมือนที่เรา login เกมนะครับผม Facebook หรือ Google นะครับก็ login เข้ามาเสร็จนะครับแล้วก็ Copy ไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผม มันเป็นลิงก์ของเราแล้วนะครับผม Copy ให้เรียบร้อยนะครับผมส่วนลิงก์ที่ก่อนเราไม่เข้ามาหน้านี้ที่นะครับที่เรายังไม่ login เข้ามามันเป็นลิงก์รวมอยู่เองนะครับผมลิงก์ตัวนั้นนะครับก็ใครก็ใครก็กดได้ครับคลิกเข้ามาเสร็จต้อง login ก่อนทุกคนเลยนะครับ login ให้ถูกด้วยนะครับว่าเราเล่นอ่า กับ Facebook หรือ Google นะครับก็การถอนเงินนะครับผมก็ขั้นต่ำอยู่ที่สามดอลลาร์เหมือนกันนะครับผมสำหรับอ่าแอปนี้นะครับมันค่ายนี้นะครับส่วนมากนะครับผมก็ขั้นต่ำสามดอลลาร์นะครับจนถึงอ่าหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับ ก็ใช้เพชรเหมือนกันนะครับผมแสนสองนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับจะทิ้งไว้ให้เหมือนกันนะครับผมทั้งลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์ ถอนเงินนะครับก็ วันนี้นะครับ พูดตกไหนนะครับหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ